สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะกลับมาทำ ไพ่นะครับดวงของคนที่เกิดในปี วอกประจำปี 2560 นะครับว่ามีดวงพื้นฐานทางด้านการเงินการงานนะครับหรือคู่ครองความรักเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรามาลองดูใบแรกของคนที่เกิดในปีวอกประจำปี 2560 นะครับ ใบแรกโอ้โหเราก็เห็นเลยนะครับว่าได้ควีนนะฮะถือถ้วย หรือพระราชินีถ้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ ความเป็นพระราชินีนะครับถ้ามามองกันเรื่องการเงิน ลองมองดูลองคิดดูครับลองคิดตามหน้าไพ่ดูว่ามันควรจะเป็นยังไงสำหรับคนเกิดในปีวอกความเป็นพระราชินีนี้ก็ ไม่ทุกข์ยากอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ยากจนอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเงินของคนที่เกิดในปีวอกในปีหน้านี้นะครับดูแล้วก็ชิวๆนะครับ มีจับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องมือนะครับไม่ค่อยขาดเงินนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องเงินในปีหน้าก็จะดีขึ้นนะครับ เรื่องการเงินเป็นอีกหนึ่งปีที่คน เกิดในปีวอกนะครับ จะสามารถ control เรื่องเกี่ยวกับการเงินได้ในปีหน้านี้นะครับสามารถหาเงินใหม่ๆเข้ามาได้นะครับ สร้างเม็ดเงินใหม่ๆเป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มีอะไรที่ไอเดียเกี่ยวกับการหาเงินนะครับ ทำกำไรได้ดีในปีหน้านะครับคนที่ค้าขายทำกำไรได้ดีนะครับ เรื่องการเงินเป็นอีกหนึ่งปีที่คนที่เกิดในปีวอกจะไม่ลำบากเลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับอย่างที่ผมเคยบอก กับทุกๆคลิปไว้ว่า ถึงมันจะดีเพียงใดท่านก็ต้องอย่าประมาทนะครับเพราะว่า ดวงของท่านเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ปีวอกนะครับมันยังมีราศีมันยังมีดวงเดือนดวงวันที่เป็นกำลังดาวอีกนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็อย่าไปประมาทนะครับดูให้มันทุกๆคลิปแล้วก็ให้มันไปในทางเดียวกันถึงสบายใจได้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับเพราะว่าคนที่เกิดในปีวอก ปีหน้าถ้ามองแค่ปีวอกเนี่ยนะครับสบายครับเรื่องการเงิน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถึงมีปัญหาก็แก้ไขได้ปีหน้าแล้วก็มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเรื่องการเงินด้วยนะครับในปีหน้านะครับ กำไรธุรกิจทำกำไรได้ค้าขายทำกำไรได้ดีมากกว่าทุกๆปีครับอ่ะ เรื่องการเงินค่อนข้างดีมากของคนเกิดในปีวอกนะครับมาดูเรื่อง การงานดีกว่าเป็นยังไงมั่ง นี่ ตกสองถ้วย สองถ้วยก็เป็นไพ่ที่ดีปานกลางบวกๆนะครับ เขาหมายถึงอะไรหุ้นส่วนธุรกิจนะครับถ้าไปตกความรักนี่ดีมากเลยนะครับอาจจะมีการร่วมหุ้นกับเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะปีหน้าเนี่ยอาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีเข้ามาให้เจอมีคนคอยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานในปีหน้าเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับในทางที่บวกๆด้วยนะครับมีโอกาสขยับขยายหน้าที่การงานอยู่เหมือนกันนะครับธุรกิจใหม่ๆเปิดร้านได้ร่วมหุ้นได้นะครับ ปีหน้าเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่คนเกิดในปีวอก เรื่องการงานก็ไม่ดูเสียหายอะไรนะครับถึงมีปัญหาก็จะมีคนคอยช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ นะครับการงานก็ ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับออกไปทางที่ดีนะครับถ้ามีไอเดียเกี่ยวกับงานใหม่ๆก็ทำได้ในปีหน้านะครับ มีคนคอยช่วยเหลือนะจะเจอเพื่อนร่วมหุ้นที่ดีจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีมิตรภาพที่ดีเกี่ยวกับการงานปีหน้านะครับปีนี้ถึงมีปัญหายังไงปีหน้าจะดีขึ้นนะครับพูดถึงปีวอกนะครับ มาดูเรื่องของ ความรักดีกว่า ปีวอกเป็นยังไง ได้สามไม้เท้านะครับ สามไม้เท้ามันก็ไม่ได้ให้ผลอะไรที่ ไม่ดีนะครับมันก็ให้ผลกลางๆนะครับนั้นปีความรักในปีหน้าเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นมากจนเกินไปนะครับมันก็ยังดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับคนที่มีปัญหามันก็ออกทางนี้นิดๆนะครับ ระวังเรื่องอย่างเดียวคือเรื่องใจร้อนเรื่องอารมณ์นะครับต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าไม้เท้าเนี่ย เป็นตัวแทนของธาตุไฟนะครับแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆจะโตของคนที่เกิดในปีวอกปีหน้าเนี่ยมองแล้วไม่เห็นมีอะไรที่มันน่ากลัวนะครับ ก็ต้องให้ระวังเรื่องปัญหาจุกจิกจิกกับคู่ครองเท่านั้นเองนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะครับก็รอต่อไปก่อนนะครับเพราะไม้เท้าก็ไม่ได้ให้ผลชัดเจนว่าจะมีเนื้อคู่เข้ามาในเร็ววันนี้นะครับแต่ก็รอไป มองหาใครสักคนนะครับกำลังมีเป้าหมายก็สามารถทำได้แต่ต้องมีความกล้านิดนึงนะครับ ทำได้หมดครับแต่ว่าถ้าเกิดจะรอให้เข้ามาเองก็ต้องรอไปอีกยาวๆนะครับเพราะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นแต่ถ้าเกิดมีเป้าอยู่แล้วก็สามารถเข้าไปพูดคุยได้นะครับมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ อ่ะดูโชคลาภอยู่ดูซิว่าคนเกิดปีวอกมีโชคลาภหรือเปล่า อัศวินถือไม้นะครับ โชคลาภไม่มีหรอกครับนะครับโชคลาภมันก็มาจากหนึ่งเหรียญกับเดอะซันอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิป นะครับอัศวินถือไม้เนี่ยก็บอกว่าเราทำงานเนี่ยมันได้เงินจากการทำงานของเราอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องไปเสี่ยงเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับท่านก็ไม่ต้องไปเสี่ยงเสี่ยงก็ไม่คุ้มเสียนะครับอ่ะเรื่องโชคลาภเราก็ไม่ดูเยอะนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะให้พูดเยอะ ทีนี้มาดูเรื่องการศึกษาของคนที่เกิดในปีวอก นี่เลยนี่ The Magician นะ Magician หมายถึงความเชี่ยวชาญความชำนาญความรอบรู้นะไพ่นักมายากลหรือบางคนก็เรียกว่า เทพประทานพรถ้าเป็นเทพประทานพรเนี่ยหมายถึงอะไรคนที่มีพรสวรรค์คนที่มีเขาเรียกอะไรพรสวรรค์มีความพยายามมีความสามารถเหนือคนอื่นๆนั้นเรื่องการเรียนตกใบนี้เนี่ยมองอะไรได้นะครับ ทำได้ทุกอย่างครับคนที่เกิดในปีวอกเป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียวอยู่แล้ว เป็นลิงนะหัวไว เป็นคนที่มีความฉลาดนะครับทำอะไรทำได้เรื่องการเรียนท่านทำอะไรจะเป็นคนที่ทำ เขาเรียกว่าใส่ใจกับมันนะครับทำได้อย่างเต็มที่ผมเชื่อว่าคนที่เกิดในปีวอกปีหน้าไปอีก1ปีครับที่จะมีดวงทางการศึกษาดีมากในปีหน้านะครับ ท่านจะสอบเลื่อนขั้นนะครับเลื่อนตำแหน่งนะครับที่เกี่ยวกับการศึกษาได้หมดนะครับไม่ว่าจะทำปริญญาตรีโทเอกนะปีหน้าไปอีก1ปีที่ ทำแล้วไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนที่เกิดในปีวอกเลยนะครับ เรื่องการศึกษาค่อนข้างดีนะครับไปดูไปสุดท้ายเลยนะครับสุขภาพเป็นยังไงมั่ง สุขภาพได้ The Devil นะฮะ The Devil The Devil นะครับ ปีหน้าคนที่เกิดในปีวอกนะครับต้องเป็นคนที่ต้องดูแลสุขภาพหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นอะไรก็จะหายากนะครับเขาบอกมันจะมีโรคปัญหาโรคเรื้อรังเป็นให้หายจุกจิกกวนใจให้ท่านเป็นอยู่กันทั้งปีนะครับต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพ ถ้าเป็นหวัดมันก็จะเป็นให้หายอยู่ทั้งปีไม่หายขาดสักทีเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายเป็นนู่นเป็นนี่จุกจิกถ้าเป็นอะไรสักอย่างมันจะหายยากนะปีหน้าเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีวอกปีหน้าเป็นอีก1ปีนะครับที่ต้อง ดูแลสุขภาพนะครับ เพราะ Devil มันหมายถึงห่วงพันธนาการนะครับ เป็นแล้วมันจะเกาะอยู่กับเรานานๆนะครับ มันไม่หายง่ายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สำหรับของคนที่เกิดในปีวอกนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ บางคำผมอาจจะพูดผิดพลาดติดขัดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่กด Subscribe ให้กับผมนะครับ ถ้าผมมีอะไรใหม่ ๆ ที่จะทำให้ทุกท่านนะครับ เข้าใจได้ดูได้ ผมก็จะพยายามหาอะไรใหม่ ๆ มาดูให้นะครับ ตอบแทนคนที่อุตส่าห์กด Subscribe เข้ามาดูผมนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ